สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำวิธีการฝึกการเล่น Scarpeggios นะครับ ก็ Scarpeggios ก็เป็นการเล่นคำนะครับ ก็คือเอาคำมาผสมกันระหว่าง Scale กับ Arpeggios นะครับ ก็คือเป็นการเล่น Scale ยกตัวอย่างเช่น D minor แล้วกันครับ เราไล่ Scale D minor ก่อน ในฟอร์มไหนก็ได้นะครับ จริงๆก็ฟอร์มข้างในก็ได้หรือว่าข้างนอกก็ได้ แต่ทีนี้ขออนุญาตเป็นฟอร์มนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้ก็มาดูสิ่งที่เรียกว่า Arpeggios นะครับ ก็คือเป็นเอา D minor เซเว่น แล้วกันนะครับ ก็คือตัวที่ หนึ่ง ตัว flat สาม ตัว ห้า แล้วก็ตัว flat เจ็ด นะครับ ก็จะกลายเป็นโน้ต D F A แล้วก็ C นะครับ ทีนี้เอามารวมกันกับ Arpeggio ยังไงนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถเลือกตัวโน้ตที่อยู่ใน D minor scale ก็ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเลือกตัวเริ่มจากตัว F มาแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วผมกระโดดไปตัว A มาตัว E ครับ D แล้วก็ C โอเค สเกลผมจะเล่นฟอร์มนี้นะครับ เสร็จแล้วมารวมกับ Arpeggio ของ D minor เซเว่น เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือ เห็นไหมครับ เราจะไล่จากเสียงสูงลงมาเสียงต่ำก่อนนะครับ ก็คือ เห็นไหมครับ และทีนี้เราก็ฝึกไล่ขึ้นบ้างนะครับ อันนี้เป็น Arpeggio แล้วก็ตามด้วยสเกล เห็นไหมครับ อะไรลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นการเล่นสเกลรวมกับ Arpeggio แล้วนะครับ ทีนี้อาจจะเปลี่ยนฟอร์มบ้างก็ได้นะครับ D minor เหมือนเดิม ใครอาจจะเล่นฟอร์มนี้ก็ได้ เริ่มจากโน้ตตัว A ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวแรกเป็นสเกล ตามด้วย Arpeggio ของ D minor เซเว่น ครับ นี่รวมกันเป็น ไล่ขึ้นบ้าง ลักษณะนี้นะครับ หรือว่าใครที่อยากจะประยุกต์ให้มันมากขึ้นกว่านี้ ลักษณะไม่เป็นการไล่สเกลก็อาจจะใส่ลูกเล่นเข้าไป เช่น อาจจะเป็น เห็นไหมครับ เราก็จะได้วลีสวยๆเพิ่มมากขึ้น อ่าอะไรเงี้ยยังไงลองเอาไปคิดดูนะครับว่าเราจะสร้างวลียังไงก่อนจากสเกลนี้ แล้วก็เอามารวมกันกับ arpeggio ไม่ว่าจะเป็น major arpeggio หรือว่าทาง dominant หรือว่า diminish ได้หมดเลยนะครับ ยังไงลองเอาไปฝึกคิดฝึกทำดูนะครับ สวัสดีครับ